น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังเรื่องราวดีๆ วันนี้นำเสนอในหัวข้อ นาลาอะระหัง หมั่นภาวนา บรรเทากรรม พลิกฟื้นชะตาชีวิต นาลาอะระหัง ภาวนาบรรเทากรรม ลดเคราะห์ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ช่วงชีวิตบางครั้งบางคราว เราอาจพบว่ามีเรื่องติดขัด และผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงานขัดข้อง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น มักมีอุปสรรค เหน็ดเหนื่อยจนท้อ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้ มีความทุกข์ใจ ไม่สบายกาย รู้สึกรุ่มร้อน ยุ่งยาก บ้างก็เจ็บป่วย มีทุกข์รุมเร้า ก็อาจด้วยเป็นช่วงที่ดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากดทับชะตา วิธีภาวนาเจริญพระกรรมฐาน สวดธรรม ลดเคราะห์บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาด้วยตัวเอง ด้วยการบริกรรมคาถา ภาวนาออกเสียงเบาๆว่า นาลาอะระหัง นาลาอะระหัง อย่างน้อย สามสิบ นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนจะภาวนา ก็ให้ตั้งใจสำนึก อำลาต่อความผิดพลาด ทั้งหลายทั้งมวลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยล่วงเกินมาในอดีตชาติ ขออำลาสิ่งไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจจะไม่ทำผิดอีก ขอมุ่งมั่นปฏิบัติดี ด้วยการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่ มีกำลังมาก และย่อมให้ผลก่อนให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาให้ตั้งใจรักษาศีลห้าศีลแปดอันดี ด้วยตัวเอง สมาทานวิรัต คือตั้งใจงดเว้นไม่ละเมิดศีลด้วยตัวเอง แล้วกราบพระแล้วลงมือเจริญพระกรรมฐาน ทำได้ทุกอิริยาบถ ทั้งยืน เดิน นั่ง นอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอะระหัง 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 จิตใจให้จดจ่อต่อคำบริกรรม มีสติระลึกรู้ทั้งตัวทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงท่านกล่าวสอนว่าการบริกรรมออกเสียงจะช่วยเพิ่มพลังจิตและกำจัดโรคออกจากกาย ขยันภาวนาให้มากๆก็จะรู้เอง เห็นเอง จะประสบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิต พลิกฟื้นดวงชะตาของตัวเองให้กลับดี หากป่วยก็จะหาย หากจะชีวาวายก็จะรอด จะค้าขายก็มีคนดีมาซื้อ ดึงดูด มีคนดีมาคบหา พูดคุยเจรจา ก็จะมีคนเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ จึงห้ามแช่ง ห้ามบ่น ไม่มีเหนื่อย ขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง ภาวนานาลาอะระหัง นาลาอะระหัง นาลาอะระหัง วิธีภาวนาแก้กรรมของหลวงปู่หงพรหมปัญโย เกจิมากด้วยเมตตาแห่งเมืองสุรินทร์ นอกจากจะเป็นพระผู้เจริญด้วยคุณวุฒิ ทรงคุณธรรม งามด้วยจริยวัตรแล้ว หลวงปู่หงท่านยังเป็นนักพัฒนาสังคมชนบท และสงเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ทั้งหลาย ทางด้านการพัฒนาสังคมนั้น ก็ได้สร้างศาลาให้ประชาชนได้มีที่พักพิง หลบฝน หลบร้อน สร้างศาลาที่อ่านหนังสือตามหมู่บ้าน สร้างฝายน้ำล้น ส่งเสริมการปลูกป่าอย่างจริงจัง ถึงกับจ้างชาวบ้าน ดูแล ช่วยปัดกวาด บำรุงรักษาต้นไม้เหล่านั้นด้วย ดังนั้นในการประกวดป่าทั่วพื้นภาค ป่าที่หลวงปู่หงอนุรักษ์ไว้นั้น มักได้รับรางวัลชนะเลิศ ทุกป่าจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เกี่ยวกับเรื่องน้ำสัตว์ป่าหรือว่าต้นไม้ก็ดี ท่านได้นำเอาสัจธรรมมาเป็นคำสอนแก่ลูกหลานเสมอว่า ต้นไม้เมื่อตัดแล้วก็ให้รู้จักปลูก ปลาเมื่อกินแล้วก็ต้องรู้จักปล่อย เราอยากมีน้ำใช้ต้องหมั่นปลูกต้นไม้ และต้องรู้จักสร้างแหล่งเก็บกักน้ำยามขัดสน ด้วยความเป็นนักพัฒนาและอนุรักษ์นิยมนี้เอง ยามใดที่ได้ปัจจัยจากกิจนิมนต์ก็ดี หรือที่ญาติโยมลูกหลานถวาย ท่านจะรีบนำมาสร้างคุณประโยชน์ อาทิขุดสระปลูกต้นไม้ ปล่อยชีวิตสัตว์ โดยมีการสะสม โดยกล่าวว่า หลวงปู่หงเป็นพระอยู่อย่างนี้ก็อยู่ได้ตามอัตภาพ มิต้องใช้จ่ายอะไรมาก แต่ที่น่าจะจ่ายหรือช่วยเหลือให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ญาติโยม ลูกหลานมากๆ ก็คือการปลูกป่า ขุดสระ และปล่อยชีวิตสัตว์ดีกว่า เพราะมนุษย์ทุกวันนี้มากขึ้นทุกวัน แต่ต้นไม้ น้ำที่ใช้สอย อาหารก็ดีเกือบจะไม่เพียงพอ ถ้าสิ่งดังกล่าวไม่มีพอ ลูกหลานทุกคนจะมีทุกข์ อดอยากแห้งแล้ง ขัดสน ปลูกพืชสวนไร่นาก็ไม่ดี เป็นผลพวงให้เสียหาย เกิดโทษไปทั้งหมด ถ้าทุกคนไม่ช่วยกันรักษา จะเห็นได้ว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย เป็นพระสงฆ์ที่มองเห็นทั้งเหตุใกล้และไกลตัว มองหน้ามองหลังอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในเรื่องของการอนุรักษ์แหล่งน้ำและปลูกป่า เห็นได้จากเมื่อคราวกลับจากธุดงควัตร ท่านได้ซื้อที่ปลูกป่า พร้อมกับมอบปัจจัยส่งเสริมให้หลายจังหวัด ซึ่งมิใช่เฉพาะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์หรือในประเทศไทยเท่านั้น สมัยถือธุดงควัตรที่ประเทศกัมพูชา ท่านก็ได้เมตตาปลูกป่า ขุดสระน้ำให้คนได้ใช้ จนชาวกัมพูชาต่างตอบคำถามเดียวกันหมด ยามที่มีคนถามว่าป่านี้ของใคร เขาตอบว่าป่าตาหง แม้แต่สัตว์ป่า ช้าง กวางเก้ง กระต่ายงู ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า สัตว์ป่าของตาหง สำหรับอานิสงส์ของการขุดสระ ท่านบอกว่าจะทำให้ผู้นั้นมีอายุยืนยาวแข็งแรงไม่เจ็บป่วย หากินคล่อง ทรัพย์สินเงินทองหาได้คล่องตัวดี ส่วนอานิสงส์ของการซื้อที่จะทำให้เราได้มีที่มีแผ่นดิน มีที่อยู่อาศัยทั้งชาตินี้และชาติหน้า การหาพื้นที่ปลูกป่า สัตว์ได้อยู่อาศัย จึงทำให้ผู้นั้นเป็นผู้ที่มีเมตตาของคนและสัตว์ทั่วไป ทั้งมีผลให้ได้พบกันในชาตินี้และชาติหน้า นอกจากจะเป็นพระนักนวนิยมที่ชื่นชอบการสร้างป่า ปลูกต้นไม้ ขุดสระแล้ว กล่าวได้ว่าหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ยังเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่ สมกับฉายานามของท่าน นอกจากกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว เมตตาที่มีต่อสัตว์ที่ล่ำลือกล่าวขาน เฉพาะเขตบริเวณวัด งูกับหนูจะอยู่ด้วยกัน ไม่กัดกินกัน หรือในบ่อก็ดี งูกับกบก็จะไม่กินกัน หรือแม้แต่งูที่มีพิษ ท่านก็สามารถเอามือล้วงออกจากถุง แล้วปล่อยให้เลื้อยไปเอง ซึ่งบางตัวก็หลบหรือแอบอยู่ข้างท่านบ้าง อยู่ตรงหัวนอนที่จำวัดบ้าง รวมทั้งตามกองผ้าจีวร โดยไม่ทำร้ายแต่อย่างใด ซึ่งขัดแย้งกับวิสัยของมันที่มักจะหนีหรือฉกกัดผู้คนที่เข้าใกล้ ดังนั้นจึงปรากฏว่าที่วัดเพชรบุรีมีงูมากนับพันตัว ทั้งนี้งูที่หลวงปู่หงปล่อยไปแล้ว ส่วนมากจะออกหากินเวลากลางคืน และจะกลับมาสถานที่เดิมก่อนรุ่งอรุณ ซึ่งงูเหล่านั้นจะไม่ทำร้ายใคร หากไม่ทำร้ายพวกมันก่อน สาเหตุที่ท่านสยบงูได้ก็เพราะร่ำเรียนวิชามาเมื่อธุดงค์ประกอบกับเมตตาธรรมที่ท่านมีต่อสัตว์ทุกชนิดที่ท่านได้เป่าปล่อยอันหมายถึงก่อนที่ท่านจะปล่อยสัตว์ทั้งหลายนั้นท่านจะต้องมาอธิษฐานและเป่าให้สัตว์นั้นๆก่อนอาทิเต่างูกระต่ายปลาผึ้งทั้งนี้เรื่องน่าแปลกคือถ้ามีญาติโยมท่านใดนำงูผึ้งต่อแตนไปถวายท่านโดยเฉพาะสัตว์ที่มีพิษท่านจะหัวเราะชอบใจมากเป็นที่สุดดีกว่าการนำผลไม้หรือข้าวของอย่างอื่นมาถวายโดยจะกล่าวสอนว่าการปล่อยสัตว์นี้จะทำให้มีอายุยืนยาวและไม่ค่อยเจ็บป่วยจะทำอะไรก็สะดวกคล่องดีอีกเรื่องซึ่งเป็นที่กล่าวขานคือความเป็นพระสงฆ์ที่มีขันติบารมีอย่างสูงเนื่องเพราะท่านได้สงเคราะห์ผู้ป่วยด้วยการอาบน้ำมนต์ให้ทุกเช้าจนเท้าและง่ามนิ้วของท่านเปื่อยก็ไม่ออกปากบนพร้อมกันนั้นท่านมักจะสอดแทรกธรรมะแก่บรรดาศิษย์ในเรื่องขันติวิริยะอันได้แก่ความอดทนและความเพียรอยู่เสมอในส่วนของการสงเคราะห์ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยท่านรักษาด้วยสีผึ้งและน้ำมนต์ทั้งดื่มทั้งพรมและอาบและเพ่งพระคาถาเวทมนต์ประกอบโดยมักกล่าวสัพพยอกว่าที่วัดเป็นโรงพยาบาลของพระพุทธเจ้าก็ต้องรักษาจิตคาถาน้ำมนต์แผ่อธิษฐานให้เขาได้หายจากโรคภัยหากใครได้ไปเยือนวัดเพชรบุรีเมื่อผ่านเข้าไปในเขตวัดมักได้ยินเสียงภาวนานาลาอะระหังนาลาอะระหังนาลาอะระหังตามกุฏิหรืออาสมของวัดหรือตามศาลาต่างๆมักจะมีคนป่วยเข้ามาอาศัยรักษาตัวทั้งที่เจ็บป่วยด้วยโรคภัยบ้างก็วิกลจริตถูกคุณไสยมนต์ดำทำให้เป็นบ้าเป็นบอ บางคนถึงต้องล่ามโซ่มารักษาตัวท่านก็รักษาตามขั้นตอนของท่านด้วยการให้อาบให้กินน้ำมนต์หรือสีผึ้งเสกโดยจะเสกน้ำมนต์ถึงสามองค์ใหญ่แล้วรดให้ตามลำดับจากชายไปหาหญิงขณะที่อาบให้จะมีผู้ป่วยภาวนาเสียงภาวนานาราอะระหังนาราอะระหังนาลาอะระหังหลวงปู่หงพรหมปัญโยครูผู้ประสิทธิ์ประสาทถ่ายทอดคาถาให้ ขอศิษย์ทั้งหลายโปรดตระหนักว่าคาถานี้จะเข้มขลังดังจิตประสงค์ แต่สำหรับศิษย์ผู้มีศีล เคารพบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คาถาจึงจะศักดิ์สิทธิ์สมดังอานุภาพ อธิษฐานสัมฤทธิ์ผลเป็นปัจจุบัน ฉะนั้นศิษย์ของหลวงปู่หงควรรักษาศีลห้า ละเว้นอบายมุขทุกชนิด ตลอดถึงมีปิยวาจา ไม่พูดดุด่า คน สัตว์ด้วย คำไม่เป็นมงคล ล่วงเกินบุพการีผู้มีคุณ อาจทำให้ผลของคาถาลดน้อยลงตามกำลังของศีล ควรกตัญญูรู้คุณ สรรพสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอุ้มชู ช่วยรักษาพ้นจากทุกภัย ให้มีความสุขความเจริญ เกิดมงคล สมจิตประสงค์ทุกประการ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ